สวัสดีครับ ผมชื่ออาร์ตี้นะครับ อายุ 16 ปี ใกล้จะ 17 ครับ ผมเกิดวันที่ 24 พฤษภาคม 2551 แล้วก็เวลาว่างผมชอบฟังเพลงดูหนังอ่านหนังสือครับ แล้วก็ งานอดิเรกที่ชอบที่สุดคือใช้ถ่ายรูปกับกล้องฟิล์มครับ เพราะว่ารู้สึกว่าถ่ายรูปกับกล้องฟิล์มแล้วก็มีเอกลักษณ์ดี แล้วก็ผมชอบร้องเพลงครับ แล้วก็ชอบเต้นด้วย วันนี้ผมชอบกินอาหารญี่ปุ่นครับ แล้วก็ชอบกินอาหารอิตาเลียน แต่ว่า วันนี้อยากกินอาหารไทยมากกว่า ครับ แล้วก็ ผมชอบเพลงแนว R&B แล้วก็เพลงป๊อปครับ รู้สึกว่าฟังแล้วก็สนุกแล้วก็รู้สึก รู้สึกชอบครับ แล้วก็ รายการก็กำลังจะเริ่มแล้ว ผมฝากทุกคนช่วยติดตาม แล้วก็ช่วยให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ผมเป็นน้องเล็กครับ ขอบคุณครับ